มึงคิดมากเรื่องโชว์ก่อนในร้านเมื่อคืนเหรอ มึงไม่ต้องห่วงนะ กูจัดการแล้ว
ผมแค่คิดเฉยๆอะ ว่าพี่ต้องเอากุญแจไปซ่อนที่ไหนพี่คิงถึงจะหาไม่เจอ
กุญแจสำรองอะนะ มึงจะรู้ไปทำไม มึงก็กลับบ้านกับกูทุกวันอยู่แล้ว หรือว่ามึงมีแผนอะไร อย่าให้กูรู้นะ กูจับมึงไปนอนคุกแน่
ไม่ใช่แล้วพี่ ถึงผมจะไม่มีเงินนะ แต่ผมก็ไม่เคยคิดขโมยของใคร รวมถึงขโมยคนที่มีเจ้าของแล้วด้วย ถ้าเขาเป็นแฟนพี่จริงอ่ะ ผมก็ไม่ควรมาตามติดพี่แบบนี้ มันดูไม่ดีเท่าไหร่
ไม่มีใครเป็นแฟน หรือเป็นเจ้าของกูทั้งนั้นแหละ
ไม่มีก็ไม่มี ผมก็จะได้สบายใจ
ทำไม กูไม่ทำอะไรมึงหรอก คนอย่างกูอ่ะ ไม่ทำอะไรกับใครง่ายๆนะเว้ย คุณสมบัติของคนที่กูชอบ คือต้องไม่กลัวผี และไม่งมงายในสิ่งลี้ลับ
อะไรของพี่เนี่ย ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย พี่จะมาบอกผมทำไม
I feel safe with you, with you. เพียงแค่เธอกอดฉันเอาไว้ โลกทั้งโลกก็พลันเปลี่ยนไป I feel safe with you, with you.